อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะชวนมาที่ห้องอาหารสุวรรณนาวานะคะ อยู่ภายในสนามกอล์ฟสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับวิวสุดยอดมาก เนื่องจากว่าที่นี่นักกอล์ฟไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ฝรั่งมาครบทุกชาติ รับประกันทุกคนมีความสุขหมดเพราะอะไร มีทั้งครัวไทย ครัวญี่ปุ่น ครัวฝรั่งนานาชาติครบจริงจัง ตรงเข้ามาเลยค่ะ สนามกอล์ฟสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับอร่อยเลิศ เชฟท่านแรกค่ะ เชฟถาวรพรหมดี เชฟอู๊ดเป็นเชฟครัวไทยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
และเชฟท่านที่สองนะคะ เป็นเชฟครัวญี่ปุ่น คุณเฉลิมศักดิ์ศิลาโคตรเชฟเฉลิมสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาเชฟเฉลิม ญี่ปุ่นของเราภูมิใจนำเสนอยังไงจ๊ะ
ข้าวผัดมันเนื้อหรือยากินิคุเป็นเนื้อเซลลอยนะครับ เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย เรานำมา grill กับเกลือพริกไทย ระดับ medium rare เอามันหั่นเต๋าผัดกับข้าวหอมมะลิผสมข้าวญี่ปุ่น เสิร์ฟพร้อมเนื้อที่เรา grill ไว้แล้วครับ
ปิ้งย่างแล้วมาท็อปปิ้งโป๊ะบนข้าว เมนูที่สองค่ะ
เมนูที่สองก็เป็นบูโกกิเนื้อผัดซอสครับผม เราใช้เนื้อสันในพรีเมียมของไทยเรามาหมักซอสบูโกกิ ผัดกับผักที่เตรียมไว้เค็มหวานกลมกล่อมครับผม
เนื้อสันในพรีเมียมของไทยเราเนี่ยแหละเลิศแล้วนะคะ
ยังมีเมนูหมูบูโกกิ spicy ด้วยนะครับผม
หมูโกกิ spicy อ้าว
ครับสำหรับลูกค้าที่ชอบทานเป็นจานเดียวครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบจานด่วน เรามาพี่ไทยกันมั่ง
ปลากระพงสามรสครับผมใช้ปลากระพงสดๆขนาดหนึ่งกิโลครับเรามันแล่คลุกแป้งไปทอดให้เหลืองกรอบราดด้วยน้ำซอสสามรสที่เป็นสูตรของทางสุวรรณครับผมเปรี้ยวเค็มหวานอร่อยครับผม
อันนี้อร่อยจริงจัง เพราะว่าอะไรมะที่เนี่ยปกติเขามีรับจัดเลี้ยงเมนูนี้ออกทุกครั้ง ไปเมนูที่สองของไทยจ้ะ
ปลาสลิดผัดพริกขิงครับผมเราใช้ปลาสลิดบางบ่อที่คัดสรรมาครับผมทอดสองรอบครับให้เนื้อฟูกรอบแล้วเราก็จะไปผัดคลุกเข้ากับพริกแกงที่เราผัดแล้วโรยด้วยใบกะเพราทอดกรอบครับผม
ปลาสลิดนี่คัดเลือกอย่างดี แล้วก็มาผัดพริกขิงสดสดจะไปเมนูต่อสิจ๊ะ
ทะเลผัดผงกะหรี่ครับผมเราจะใช้กุ้งขาวกับปลาหมึกศอกคัดสรรจากแหล่งมหาชัยครับผมเราจะผัดกระเทียมกับกุ้งปลาหมึกพอให้สะดุ้งครับผมใส่ด้วยไข่ไก่สดนมสดน้ำมันพริกเผาครับผมให้รสชาติออกหวานนิดๆละมุนอร่อยครับผม
ว้าว ค่ะ นี่หอมทะลุจอไหมเนี่ย เพราะว่ากลิ่นหอมยั่วยวนเหลือเกิน มีทางเลือกได้หลาย ๆ ทาง เพราะว่าที่นี่ลูกค้าเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ฝรั่งมาครบทุกชาติ ที่นี่จึงเป็นเมนูนานาชาติเลยค่ะ
ห้องอาหารสุวรรณนาวา เปิดบริการพร้อมสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ มีวิวสวยงามบรรยากาศดี และยังมีบริการห้องพักที่สะดวกสบายให้ลูกค้าประทับใจครับผม
หรีดต้องขอการันตีให้ห้องอาหารสุวรรณนาวาเป็นอร่อยเลิศค่ะ
เชิญมาได้ที่ห้องอาหารสุวรรณนาวา ตั้งอยู่ภายในสนามกอล์ฟสุวรรณแอนด์คันทรีคลับ จังหวัดนครปฐม และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับห้องอาหารสุวรรณนาวา คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ